สวัสดีทุกท่านนะจ๊ะ วันนี้อยู่ในช่องป๊อบไงจะใครล่ะคะ กับน้องป๊อปคนดีคนเดิมจ้า วันนี้นะคะน้องป๊อปได้รับ request ให้มาเล่นเกม Cocktail Night นะค่ำคืนค็อกเทลจากค่าย พี จี จ้า และขอบอกว่าเอ่อตั้งแต่ได้รับ request มานะคะ คุณพี่ท่านนี้เป็นคนที่ ใจถึงมาก คือคุณพี่ท่านเนี้ยเขาเคย request ให้น้องป๊อปเล่นเกมอ่าน้องป๊อปจำไม่ได้ชื่อเกมอะไร ของค่าย พี จี นี่แหละค่ะ แต่ว่าคุณพี่เขา request มาในทุนแบบ สองหมื่นแล้วน้องป๊อปอะยังไม่ได้ทำให้ แต่ว่าน้องป๊อปก็ให้เหตุผลกันไปว่า เอาจริงๆเกมที่คุณพี่ request มาทุนมันไม่ต้องเยอะขนาดนั้นก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณพี่เขาก็เลยแบบ โอเค ถ้าตอนนั้นน้องป๊อปไม่สะดวกก็ไม่เป็นไร แล้วแบบเขาก็หายไป คือน้องป๊อปก็มีความรู้สึกว่า อืม เราก็แสดงความคิดเห็นนะเนาะ แล้วทุนสองหมื่นอ่ะ ขนาดน้องป๊อปเองอ่ะ พี่ๆที่เล่นน่ะ น้องป๊อปยังไม่กล้าเอาเงินสองหมื่นไปหมุนสล็อตเลยนะ เอาจริงๆนอกจากว่าเราไปเล่นอย่างอื่นมาเราได้แล้วเราเอามาเอามาหมุนต่ออะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่า เราก็ต้องถอนถอนทุนออกไปก่อนนะ คือ เออจะบอกว่าน้องป๊อปไม่กล้าเสี่ยงก็ใช่ เพราะว่าสองหมื่นบาทอ่ะ คุณพี่มันไม่น้อยนะคะ แล้วเราเอามาหมุนสล็อตอย่างเดียวอย่างเงี้ยมันแบบ น้องป๊อปอาจจะยังไม่ใจถึงขนาดนั้นเนาะ แต่ว่ารอบเนี้ยคุณพี่เขากลับมาใหม่แล้วเขาก็บอกว่าเออเขาไม่ได้โกรธนะรอบนั้น แต่เพียงแต่ว่า เออเขาอยากเขาเขาขอ request ได้ไหมเขาอยากให้เราเล่นให้ให้เขาจริงๆอ่ะก็ได้ แต่รอบนี้คุณพี่เขามาในทุนหนึ่งหมื่นก็ถือว่าโอเคไม่ไม่ ก็คือถูกกว่าสองหมื่นอยู่หนึ่งหมื่นนะเนาะเออมันก็ พอเข้าใจได้แล้วพี่แล้วคุณพี่เขาก็ลง detail ว่า เขามาในทุนหนึ่งหมื่นเขามีเหตุผลเขาจะให้น้องป๊อปอะ ปรับ bet ไปที่หนึ่งร้อยบาท ก็คือ มาถึงให้ซื้อ free spin เลยให้ซื้อ feature เลย ปรับไปหนึ่งร้อยแล้วก็ซื้อ feature ด้วยราคา เจ็ดพันห้าร้อย มันต้องใช้เงินไงคะ ใช่ไหมเออ มาเราไปดูกันว่า เอาสิ่งที่คุณพี่เขา request มาเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมนะ เด็กๆอายุต่ำกว่าสิบแปดนะ หรือว่าคนที่ มีภาระทางการเงินให้ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ เกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่เพลงหมันมากจ้ะ พี่พี่จ๋ายังก็อยู่ในผับ โอ้ วายมาสี่ตัวเลย โอ้โหเฮงอ่ะพี่พี่ เอาว่ะ เอาเรื่อง พี่ๆคนไหนนะคะ คือมีพี่ๆหลายท่านเลยนะแบบ ทักน้องป๊อปมาใช่ไหมแล้วไม่กล้า request ไม่ไม่ต้องเกรงใจนะคะ สามารถ request มาได้เลยเนาะหรือว่าบางท่านน่ะทักมาแค่อยากคุยกับน้องป๊อปก็ได้น้องป๊อปไม่ได้ว่าอะไรน้องป๊อปตอบอยู่ตลอดอยู่แล้วจ้ะ แต่ก็อยากให้มาร่วมสนุกกันเนาะร่วมแบบร่วมจอยกันเพราะว่า เอ่อช่องเนี่ยน้องป๊อปก็สร้างมาเพื่อพี่ๆนั่นแหละค่ะ นะจ๊ะ ไม่ต้องเขินอายทักมาอยากให้น้องป๊อปเล่น เกมไหนค่ายไหนทุนเท่าไหร่ bet เท่าไหร่บอกได้หมดเลย ไม่ต้องอายนะคะคือเพราะว่าอะไร แบบบางคนมีอยากให้น้องป๊อปเล่นแบบทุนสิบบาทยี่สิบบาท แล้วบอกน้องป๊อปว่า พี่เขินอะไรเงี้ยไม่ต้องเขินค่ะสิบบาทยี่สิบบาทมันก็เงินค่ะซึ่งน้องป๊อปเจอประมาณ สองสาม คนแล้วน้องป๊อปทำให้แน่นอน รอหน่อยนะจ๊ะ เนื่องจากว่าเกมที่คุณพี่ request มามันไม่ตรงกันเลยสักเกมไหมคะอย่างที่น้องป๊อปเคยบอกไปว่าถ้าถ้ามีเกมที่โดน request มาซ้ำกันเยอะน้องป๊อปก็จะ เลือกเกมที่คน request เยอะก่อนมาเล่นก่อนเนาะ อืม โอ้โหคุณพี่ได้สองหมื่นหก คุ้มเวอร์ เราเสียเงินซื้อ free spin ไป เจ็ดพันห้าร้อย ว้าวมากครับ งั้นก็ไปต่อเลยจ้า หมุนเอง bet ละร้อยไม่ขยับ bet ค่ะ คุณพี่เขาบอกว่า พี่ขอขัด คุณบอสตกใจแต่ลืมไปว่า scatter เกมนี้ต้องสี่ใช่ไหมคะอู้ คุณพี่เขาบอกว่าอ่า ขอ ขัดใจน้องป๊อปหน่อยนะเพราะว่าพี่เห็นว่าหนูอะว่าน้องป๊อปอะ ชอบ ดัน bet ใช่ไหม เฮ้ยคุณพี่เดี๋ยวนะ เงินที่เราปั้นมาจะหมดแล้ว ไม่ใช่จะหมดแล้วลดลงไปหลายบาทแล้ว ไม่แตกเลยเหรอ เออมาหน่อย คุณพี่เขาบอกว่าไม่ต้องดัน bet เล่นไปอย่างนั้นแหละอ่ะได้ค่ะ ได้มาอีก เก้าพัน น่ะคุณพี่จ๋า ทุนหนึ่งหมื่น ได้กำไรมา สองหมื่นเจ็ดพัน ละ อู้คุณวิสกี้ก็มา น้องอุ้ย scatter มาไหม เดี๋ยวน้องป๊อปจะกดอีก สิบหมุน เพราะน้องป๊อปอยากได้สี่หมื่นอ่ะ จะได้ถอนสวยๆนะคะ อืมไปต่อน้องป๊อปจะได้ไหมสี่หมื่นอ่ะมีแต่ลดลงเอ้า <laughs> โชคชะตาฟ้ากลั่นแกล้งพี่ๆอู้ได้แล้วสี่หมื่นแฮ่แฮ่นางป๊อปได้แล้วสี่หมื่น ขออีกห้าหมุนสุดท้ายอันนี้หมุนแรกจ้า หมุนที่สองหมุนที่สามหมุนที่สี่อู้ คุณวายมา มีพี่ๆหลายท่านนะคะถามมาว่า อ่าช่อง K-pop ยังอยู่ไหมยังอยู่นะคะพี่ๆจ๋า น้องป๊อปทำสองช่องเลยจ้าแล้วก็ลงคลิปทุกวันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยโอเคไหมคะ ใครชอบแบบไหนสามารถ ดูที่ช่องนั้นได้เลยหรือว่า คุณพี่จะกรุณาดูทั้งสองช่องก็ได้เพราะว่าน้องป๊อปเป็นของน้องป๊อปเองนะจ๊ะ อุ้ยได้มาถึงห้าหมื่นแล้วน้องป๊อปพอดีกว่านะคะเล่นได้ให้รีบถอนแบบที่น้องป๊อปบอกนะก็วันนี้น้องป๊อปมาในทุน หนึ่งหมื่น บาทซื้อฟีเจอร์ อ่าด้วย bet หนึ่งร้อยใช่ไหมปรับ bet เป็นหนึ่งร้อยบาทก่อนแล้วก็ซื้อฟีเจอร์ในราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาท อ่าตอนที่ซื้อฟีเจอร์ได้กำไรมาประมาณ สองหมื่นหกพัน สองหมื่นหกพัน สองหมื่นเจ็ดพัน ประมาณนี้แล้วน้องป๊อปก็เล่นเอง ปั้นมาได้ถึง ห้าหมื่นห้าพัน เลยนะครับโอ้เฮงมากคุณค่ำคืนแห่งค็อกเทลเนาะ Cocktail Night นะจ๊ะค่าย พี จี ถ้าพี่ๆชื่นชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันทั้งสองช่องทั้งช่อง K-pop Slot แล้วก็ช่อง ป๊อปไงจะใครล่ะคะนะคะ ยังไงน้องป๊อปลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ